สัญสัญญาณเน็ตมันบ่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลย ไปแล้วไปแล้วสุดรอ พูดซับน้องอีหยังก็
มะขาม
น้องอันอีหยัง ของอันนั่นแหม
ข่อยรู้จักแต่อีมะขามอีบอยยังดอกอีมะขาม
เออพี่บ่พ้อยพี่บ่พ้อย
แม่อีบ่พลอย
อืม <laughs> จังเด้อจังเด้อ ชีเด้อชีเด้อ ลามีง่ายว่าจัน ไปแล้วครับสีดอพายนะโม ไปงานวันเกิดพี่ตัง ไปบ้านพี่สพี่สงกรานต์
ขาต่อบอก ต่อบ้านต่อใส่
มันยิบเข่าตัว เตะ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 เลย ลองมือก่อน มันพอไปท่านเลย โอ้บักห่วงไหม
อู้กินหมักโบกมาไหมหมักม่วงมาไหม
ไม่บักห่วง ว่ากะล่อน
ม่วงปลา สั่งตัวใดมันคือคักแต่
มามาครับผม น้องโชคไปแล้ว น้องโชคไปแล้วแม่รักมานำ วันนี้ยางมาเฉิบเฉิบเลย แบบรอๆเลยครับ ครบเซตชุดไล่ ครบครบเซตชุดลาย <laughs> แป้งลาจีออกไงก็แป้งลาจีออกว่าซั่น นั่นแหละพี่จอยพี่จอย พี่จอยเลิกงานก็ไปวันเกิดเหมือนกันนะคะนี่ ต้นไม้ต้นนี้ตายจ่อยถูไปถูมา
เราไม่ต่อย
นี่แต่ทางหัวใจ
เออ
มาแล้วมาแล้วรอ standby พายแก้วค่ะพายแก้วพายมิ่ง
ไปยังจะไปพุ่น ไปไหนเป็นลมไร
พายนะโมค่ะ
พูดมาเป็นทางเริ่มไหว
ไม่ใช่ใจดีไม่ใช่ใจดี
อุ้ยอุ้ย
วิ่งบอก ของ่าซ้ำขึ้นอีกพ่อแล้ว แม่นขอซ้ำนี่ก็พ่อแล้ว
เอ้ยพอพันสีดอยสิมาเอาง่าไงปานนั่นแต่พอพอพายง่าก็ยังบ่มีวาสนา
เอาซ้ำนี่ก็พ่อแล้วของ่ามันซ้ำนี่ก็พ่อแล้ว พ่อเง่าดอกเอาซ้ำนี่ก็พ่อ
เบิ่งแหน่พายแก้วสักพายแก้วพายแก้วพายตาแก้ว
ว่าเป็นผู้ซ่า
มันเง่าหลายมันสิย่างยากครับซ้ำนี่ก็นั่งยางพอดี
เอาไว้
ใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะ
เง่าหลายมันสิย่างยากพอดีย่างหัวสักนี่เรื่องเดียว
มาบอกอะไร ว่าเอาบ่ได้ที่คนก็เอาไว้ ตามป่า
สี่บ่ครับ ครบเซ็ตชุดไล่เลยมื้อนี้
เป็นของการใส่โอ้โอ้ย่าย่าย่า
แต่ว่าวัด
ไม่ไหวแล้วแล้ว มีรถจอด เออ
พูดเอาไปไว้พุ่นตัวเฮียนไม่ใหญ่แสงเลยตัว
เอาไว้ไว้น้ำมูกเขียวได้ของ
ไปเฮียนไม่ใหญ่แสงเลยเวลานั้นก็ หาสร้างมาหลายหาเพิ่นได้กินทางนี้นำ
วันหยุดมันจะเจอ
อ๋อเป็นถึงว่ามาวัดงูเขียวได้เด้อว่าซั่น วัดงูกันไหมว่าซั่น
เปิดแง่เลยครับสร้างผลติดติด เสียงเพลงมาเลย
ไอ้ล่ะโยกมงคลไป
ขาขาเบิ่งขาขา
เอาไปทางไหน
เพิ่นเอิ้นไปอยู่กันเลยว่าอุ้ยไปได้ครับเพิ่น
อ๋อ
วันนี้เขามาตามหาของเราบ้าน นี่ บ้าน รางวัลใหญ่
ได้ยินว่าแถวนี้มีรางวัลค่ะมาตาม สัญญานะคะนี่
ก็หาผัวออกจากบ้านอยู่
ยาวแต่งงานเหรอน้องโม งูยาวไหม
เมิดสุอยางว่าซั่น
ว่ายไม่ว่ายดี
นะโมบอกว่าบ่ยอมแพ้บ่ยอมแพ้อ้ายมิงว่าซั่น
เอา
มันซื้อมา ซื้อมาเด็กคืนเดียว
เขาเดี๋ยวบอกโม่
เด็กคืนเดียว
เอา
ซื้อมาเงาคืนเดียว เรียกไปเดี๋ยวมากับเงาเลย ได้กำไรอีกคืน
อยู่กับอ้ายจอยอยู่กับอ้ายกับน้องอยู่กับน้อง
เขาแต่งมาก
โอ้ย
เขาเดิมว่าขายหมด
บ่อยากอีก
แล้วนี่ก็
เออนั่นแหละเออ
พี่จอยเอ้ยบ่อยากอีก
ใช่ตัวนี้
กำไร
เก็บมาเก็บมา
อันนี้พี่ชายตัวนี้เป็นวันนี้
แม่น
ข้างในเป็นปี
วิ่ง ไปเทียบบางที
พี่จอยตัวเป็นพี่
พี่ใต้บ่
เออมาเทียบ
ไป
ได้เกิดนาแรงเด้
พี่ใต้เนี่ยนะพี่ใต้เนี่ย
นาแน่นอนเนาะเทียบเกิดมันสงสาร
เออ พี่ใต้ไงบ่พี่ใต้ไง
เกิดต้นเกิดต้นเขาไม่ได้แจกนมแจกนมนะ
พี่ใต้ไง
ตอนนั้นมีหยังก่อโบราณอยู่บ่ได้กินนมในเขาติ เกิดบ่ทันสมัย
ตอน ตอนเรียนแจกนมก็ไม่ได้ไม่ได้เกิด
เออ
บุญหลายบุญหลาย
พี่จอยบ่ไปโรงเรียนจักเที่ยเด้ก็เลยเขาบ่ได้แจกนม พี่จอยเกิดบ่ทันนมค่ะเนี่ย
ไปเลยจัดไปเลย
ทดสอบ ทดสอบสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค one ทดสอบ
ตอนนี้ก็เพื่อนๆรอกันเยอะแยะเลยค่ะนี่
บางเสาร์นี่ใครเนเพราะเดชมันบ่ฮ้อนเฮ
ของเจ้าของก็มี
อืม
เฮบางเก่าโมง
ไปให้
แค่ไหน เฮบางย่าง
มันย่างไปย่าง
แนวรี บ้านนุ่มพัก อู้เสียดายเรื่องเรื่องต้องคุยทานหาว
บัดนี้มันมันมาแดดช่วงบ่ายเนาะช่วงเที่ยง
เอาซ้ำนี่แหละผมบอกย่างแห้ง
นาจอยจะทำนี่หรอว่า
ผมบอกซ้ำนี่แหละผมบอกย่างแห้งนะ
บ่ไล่หรอกว่า
แต่ว่าง่าสูงๆคือกันเนี่ย งาม
ดีบอกเนี่ยแต่นี่เป็นไงกว่า
กับเพิ่นหลายปีเนาะ
แต่ว่า อาตัวน้อยของไอ้ของไอ้
เพิ่นเฒ่ากว่าเนาะอุ้ยอุ้ยพอเจอ
โอ้
พี่จอย
ของพญาดาวมันออกอีกไล่หนึ่งเนี่ยมันออกบ่คือหมูมันออกตรงไม่อย่างนะหมู
คนนะ โอ้ย
เบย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 ซ้ำกันกับพี่จอยล่ะ
ว่ามาให้เป็นจ้าง
ชมความหล่อใกล้ๆหน่อยนะ
โอ้ยอะไร โอ้ย
หล่อทุกเชือกครับหล่อทุกเชือกแต่คนละสไตล์
เออตักยางไปใส่แล้วโอ้ยพี่น้อง ต่อยเนี่ย ต่อยน้องเนี่ย
แล้วก็วัยกำลังซนนะคะนี่ โอ้ยยังเป็นตาฝ่อนแท้
กินยาแต่ฮอด ตามหลายเลย
พี่ละล่อพี่แก้วก็สวยนะคะนี่พี่แก้วสวยๆทั้งนั้นเลย
พี่กายผมแอบอยู่
เออ
อยู่คนเดียว
ฮะ
ไอเอ็มเมาเนาะพี่กายเนาะ
พี่กายผมแอบ
เออเออเพราะว่าเพิ่นสั่งไงเพิ่นให้อยู่นอกเนาะ
นี่ครึ่งนึง
กำลังแต่งตัวสวยๆกันนะคะนี่ ช้างเยอะค่ะช้างเยอะมากเลย